ขอพลังงานไพ่นะคะ สื่อเรื่องราวความรักของคุณเนาะจากอดีตนะคะ ปัจจุบันสู่แนวโน้มในอนาคตนะคะ สวัสดีค่ะ คนคนนี้นะคะ ชีวิตเขาจะพังโดยที่เขาแบบไม่รู้ตัวThe Tower ขึ้นมาเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาไม่เจ็บป่วย ไม่ล้มป่วย นั่นสื่อถึงว่าชีวิตเขาจะอยู่แบบตายทั้งเป็นนะคะ10ดาบขึ้นมา อันนี้คือพลังงานของเขาหรือเธอคนนั้นเนาะส่วนถ้ามองถึงว่าแล้วในอนาคตของคุณนะคะ สิ่งที่ไพ่สื่อในอนาคตของคุณเนาะพลังงานของราชาดาบนะคะ เป็นพลังงานที่บอกว่าความเด็ดเดี่ยวของคุณตัวเนี้ยมันจะนำพามาซึ่งความที่คุณกล้าที่จะปกป้องตัวเองนะคะ และมีพลังงานของ The Chariot นั่นสื่อถึงว่าคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วว่าคุณจะมุ่งไปข้างหน้านะคะ ถึงแม้ว่าในวันที่คุณ move on นะคะ คุณจะยังรู้สึกเจ็บปวด คือเป็นพลังงาน 6 ดาบที่ค่อยๆ เยียวยาตัวเองให้มันดีขึ้น แต่สุดท้ายนะคะ มีพลังงานของ The Wheel of Fortune ขึ้นมาเนาะซึ่งสื่อได้เลยว่าไพ่บอกว่าสิ่งที่มันไม่ดีเมื่อคุณตัดจบจากคนคนนี้ก็คือเป็นการหลุดพ้นแหละ ต่อไปจักรวาลอาจจะหมุนคนดีๆ เข้ามาหาคุณโอกาสดีๆนะคะ มันเป็นเหมือนกับพอ The Wheel มาก็คือเป็นการเป็นจุดเปลี่ยนของโชคชะตาชีวิตคุณแหละนะคะ อันนี้คือพลังงานในสิ่งที่ไพ่สื่อบอกกับคุณเนาะ เพราะฉะนั้นมองว่าในสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกประมาณว่าบางครั้งการจบความสัมพันธ์กับคนที่ทำร้ายเรากับคนที่ด้อยค่ากับคนที่มองเห็นว่าเราเป็นของตายนะคะ มันก็ไม่ใช่ความพ่ายแพ้หรอกแต่มันสื่อถึงว่ามันเป็นการตัดสินใจเด็ดเดี่ยวของตัวคุณเองที่คุณเลือกตัวเอง เลือกที่จะเดินออกมา เลือกที่จะมองเห็นความสุข เลือกที่เห็นคุณค่าของตัวคุณเอง ถึงแม้ว่าบางทีในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไร แต่ในวันนั้นคือมันเป็นการตัดสินใจเด็ดเดี่ยวของคุณอะที่คุณไม่ต้องอดทน ไม่อยู่กับความเสียใจอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีความทุกข์มากกว่าความสุขนะคะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ